สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับยายเทพอีกแล้วเนาะค่ะ นี่ก็เจอกับบรรยากาศเข้าครัวเช่นเดิมนะคะ ก็สิมาเจอกับพี่สาวเนาะค่ะเพิ่นทำข้าวผัดให้หลานๆเนาะค่ะทำ เฮ็ดข้าวผัดให้เด็กน้อยเนาะจ้ะ น้องเนน้องภูมิน้องแพรเนาะค่ะ ข้าวผัดกระทะใหญ่เลยข้าวผัดเตาถ่านเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่นึ่งข้าวแล้วเนาะค่ะเตาว่างก็จะผัดข้าวให้เด็กๆข้าวผัดไข่ธรรมดานี่แหละเนาะจ้ะ เพราะว่าแพ่ไหมเพิ่นมักกินข้าวผัด ข้าวผัดไข่เพิ่นนะเฮ็ดข้าวผัดไข่ให้หนูแหน่ว่าว่า ยายเพิ่นก็เลยมาผัดให้เนาะค่ะ แพ่ไหม น้องภูมิก็เป็นหลานของพี่สาวเนาะจ้ะ เป็นหลานยายเทพนี่แหละค่ะยายเทพเป็น ลูกคนน้อยเนาะค่ะ พี่สาวก็ จัดการผัดให้หลานๆเนาะค่ะ น้องเนน้องภูมิน้องแพร หนูอยากกินข้าวผัดพะนะหนูอยากกินข้าวผัดไข่พะนะ ยายก็เลยจัดให้แต่เช้าเลยเนาะค่ะ พอดีหุงข้าวไว้แต่ กลางคืนเนาะค่ะตอนกลางคืนกินข้าวสวย ตื่นเช้ามาเด็กๆอยากกินข้าวผัดก็พอดีเลยเนาะค่ะเนาะ กินสามคนอย่างอร่อยอร่อยเนาะค่ะ สามคนพี่น้อง เครื่องปรุงกะบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะของเด็กน้อย ก็มีซีอิ๊วมีน้ำปลาจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำตาลเล็กน้อย อันนี้ก็คือผัดเสร็จแล้วก็ โกยออกก่อนเนาะแล้วก็จะทำเมนูต่อไป เพราะว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบว่า ทั้ง รวมเลยเนาะค่ะเพราะว่าหลายคนเนาะค่ะ ของยายเฒ่าของพวกอ่า หลานชายหลานเขยหลานสาวก็ไป ประจำรถเกี่ยวเนาะค่ะเนาะช่วงนี้กำลังลงเกี่ยวข้าวดอกกันเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ มื้อเช้าให้เด็กๆก่อนก็คือข้าวผัดไข่เตาถ่านหอมแซ่บค่ะ กินคนละจานละจานเลยเด็กๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ เฮ็ดให้หลาน หลานก็แซ่บ ผู้เฮ็ดก็ชื่นใจเนาะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูลาบปลาดุกเด้อค่ะ ปลาดุกนาเนาะจ้ะ อันนี้ก็เพิ่นก็ อันเอาพางไฟแล้วนะคะ เอาขึ้นย่างไฟพอหมาดๆเนาะ เพิ่นก็จะเอามาสับเนาะค่ะ สับให้ละเอียดไปเลยเนาะจ้ะ มือสับก็คือแม่น้องเนเนาะ สับให้ละเอียดเลยเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอาขึ้นอันค้างไฟเพื่อให้อัน ให้เพิ่นกามจักหน่อยเนาะจ้ะ ให้เขาพอหมาดๆเนาะ ก็เอามาสับ ให้ละเอียดไปเลย อันนี้ก็คือสูตรบ้านยายเทพเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็ เอามาตั้งไฟเนาะค่ะ สับแล้วก็เหยาะน้ำจักหน่อยก็มาตั้งไฟให้สุกเนาะค่ะ ที่เพิ่นพางไฟอันเพิ่นบ่ได้พางให้สุกเนาะค่ะ เพิ่นเอา เอาแค่พอหมาดๆแล้วก็มาสับเลย แล้วก็มาตั้งไฟให้สุก มารวนเนาะค่ะ เอามารวน อันนี้ก็สิ อันเครื่องปรุงเพิ่นเนาะค่ะ ผัก ที่เอาไว้ใส่ลาบ ลาบปลาดุกเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ สูตร เร่งรีบเนาะจ้ะ เพราะว่ายายเฒ่าเพิ่นตื่นมาเพิ่นก็หิวเลย แล้วก็สิ อัน ขาประจำเนาะจ้ะ เรือนใกล้วัดขาประจำเอาไปจังหันเนาะค่ะ ก็จะแบ่งเป็นส่วนๆไปเนาะค่ะ ซอยหอม ซอย ต้นหอม กะ เอ่อ สะระแหน่เนาะค่ะ ต้นหอมผักชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์บ้านเราเนาะค่ะ ไว้แล้วก็เอาลงปรุง ปรุงด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ ผงชูรสเนาะจ้ะ ใครๆก็ทำได้เนาะ เฮ็ดกินแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ยายเทพก็ มาบ้านที่ก็ได้กินกับข้าว ของแซ่บบ้านเราเนาะจ้ะ ก็สิปรุงรสด้วยอันพริกป่นแล้วก็น้ำ น้ำปลา น้ำปลาร้าเนาะค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยผักที่เตรียมไว้นะคะ ถูกใจยายเทพคักค่ะ เมือบ้านรอบนี้ได้กินซุอย่างเลยเนาะจ้ะ บางทีก็ส่วนใหญ่สิบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะค่ะ เพราะว่าบางทีก็เป็นชั่วโมงที่แบบอยู่กับผู้เฒ่าเนาะค่ะ บางทีก็สิบ่สะดวกในการถ่ายเนาะ อันนี้ก็สิ อ่า จัดใส่ถุงให้หลานไปทุ่งเนาะจ้ะ ก็สิไปได้หลายส่วนเนาะ บางส่วนหนึ่งก็เอาไปวัด ส่วนหนึ่งก็เอาไปให้ยายเฒ่าเนาะค่ะ อันนี้ก็คือส่วนของหัวปลาดุกเนาะค่ะ ก็สิมาต้มไว้ให้หมาเนาะค่ะ เจ้าข้าวปั้น ปรุงด้วยเกลือนะคะ ต้มให้เปื่อยๆไปเลย ก็จะเอาไปคลุกกับข้าวเนาะค่ะ เศษหัวปลาเศษอันนี้ก็สิเป็นอาหารของหมาเนาะค่ะ บางทีก็ต้มเป็นโตนี่ล่ะค่ะให้เพิ่น บางทีก็ต้มปลาข่อพู้นให้เพิ่นเนาะค่ะ <laughs> มันก็กินคือคนนะคะ เตาถ่านจุใจมากเลย ทำเมนูอาหารได้หลายอย่างเนาะค่ะ ติดทีนึงก็ทำอาหารได้หลายอย่าง นี่ก็คือเจ้าข้าวปั้นเนาะค่ะเนาะ ข้าวปั้น เพิ่นนอนอยู่ใต้โต๊ะเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเนาะจ้ะที่ติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ